สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบิวก็จะมาตัดสกุชชี่นะคะ คือไม่ขำแล้วนะโว้ย คือมีจริงๆบิวตัดไปแล้วแหละ แต่มันอยู่นี่ คืออยู่นี่เว้ย ตัดไปแล้วนะคะ แต่ว่า ตอนเรา ตอนเรากดกล้องอะเราไม่ได้กดเว้ย เราเลยต้องมาตัดอันใหม่ เดี๋ยวเราก็ต้องไปเลือกสกุชชี่ชิ้นใหม่ นะคะ ในชีวิตก็ไม่เคยตัดสกุชชี่เหมือนกันนะ เคยทำแต่มีตำหนิ เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวบิวไปเลือกสกุชชี่แป๊บหนึ่งนะคะ ชิ้นนี้เราเลือกตัดนะคะ ก็จะเป็นนี่เลย ปังเนยสดที่ทุกคนโปรดปรานกันมานาน <laughs> เป็นไงล่ะ <laughs> เนี่ยดูแพ็กเกจดูแพ็กเกจที่บิวทำมันยับหนักมาก เพราะว่าบิวบีบมันเยอะมาก เห็นถึงความรักที่บิวมีให้มัน เป็นเจ้าแม่เนี่ยแต่เจ้าแม่เนี่ย แต่เจ้าแม่หน้าขี้แพ็กเกจ หมดกันชีวิต อืมขอจับครั้งสุดท้าย มันเป็น มันเป็นสกุชชี่ไซส์ ไซส์ medium ที่ดังที่สุดในโลก ใช่เรื่องไหมเนี่ย คือมันคือปังเนยสดแก จะตัดยังไงดี ตัดแนวนี้ ตัดแนวตรง เฮ้ย คือบิวจะเลือกตัดสกุชชี่ที่ไม่มีตำหนินะคะ เพราะว่าสกุชชี่ที่มีตำหนิแล้วเนี่ยบิวจะรู้ว่าข้างในเป็นสีอะไร ซึ่งอันนี้บิวไม่รู้ บิวไม่เคยทำมีตำหนิซะด้วย ให้บิวเดานะข้างในนี้เป็นสีขาว ดูความ slow มันว่ามัน slow แค่ไหน ต้องไปซื้อใหม่ใช่ไหมเนี่ย โอ้ย เราก็เตรียมกรรไกรมาแล้วเรียบร้อยนะคะ กรรไกรนี่สีแบบฉูดฉาดมากสีแดง ไม่อยากตัดอะ อืม ทำใจยากเหลือเกินในการตัดนะคะ วายไม่อยากตัดแล้ว ขอร้องนะ ถ้าตัดแล้ว ขอร้องนะ อย่าท้าของแท้มานะ อย่าท้าแบรนด์ด้วย อุ้ย ไม่อยากตัด โอ้ โดนนิ้ว ชีวิตดีดี เสร็จแล้วนะ ตัดแล้ว เฮ้ย ตัดไม่เข้าเว้ย ดีดีดีเออ ไม่เข้าแต่ดูตำหนิมันดิ ขอบคุณ ไม่ คือเนื้อมันตัดยากมาก อืม อืมตัดยากชะมัด ตัดยากมาก อ๋อ นี่ข้างในมันเป็นสีขาวจริงๆด้วยเฮ้ย โอ้ย นี่ตัดได้แล้ว นี่นะคะ ตัดได้แล้วเสียใจ ความผิดพลาดครั้งใหญ่ ที่ทำให้ต้องตัดสกุชชี่อันโปรดปราน ถ้ามีเสียงแอร์รบกวนก็ขออภัยนะคะเพราะบิวเปิดแอร์อยู่นะ คลิปที่แล้วไม่ได้ยินเสียงเลยเพราะว่า บิวอยู่ข้างล่าง วันนี้ข้างล่างมืดแล้ว เดี๋ยวไปถ่ายวิดีโอข้างล่าง วันนั้นอยู่บ้านกับน้องนะคะแต่ว่าวันนี้พี่อยู่บ้านเดี๋ยวโดนด่า สองชิ้นแล้วนะโว้ย ก็ลุงอย่าท้ามาอีก อย่าท้ามาอีก เดี๋ยวเถอะนะท้ามาเดี๋ยวจะท้ากลับอย่านะเว้ย เป็นไงสกุชี่เจ้าแม่ นาคี สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย จิ้มแก้มเลยไม่มีอะไรทำ บาย